วิบวับวิบวับ เจ้านาย วิบวับวิบวับวิบวับ ไอ้เนาะมาเฮามาไล่สดไล่สดเอ่อ เบิ่งเมืองอุทุมพรตอนเช้านะของวันที่ วันที่หกเดือนสี่สองพันเก้า
เบิ่ง เบิ่งฐาน
เนาะคึกคักคึกคัก
คือคัก
บ้านฉันก็คึกคักคึกคัก <laughs> บ่ได้ปิดนะจ๊ะนะจ๊ะ
คัก
ยังเปิดคือเก่าคือเก่า
ยังเก่าเก่าเก่าคือเก่า
แล้วเขาก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยอีเจ้ มึงบอกเขาคึกคักคึกคักแล้วมึงได้ไปหยังกันจะมีคำถามนะว่าเออแบบแล้วมึงก็ไปหยังแล้วมึงมึงได้ใส่ยังออกจากบ้าน คือตอนนี้นะออกมาซื้อข้าวกินจ้าออกมาซื้อข้าวกินเด้อ แล้วเจ้แต่ละมื้อได้สมึงเปิดห้านบ่เปิด เปิดอยู่เนาะย้อนหยังย้อนหยังย้อนทั้งเมืองอุทุมพรเฮายังบ่ทันมีคำสั่งให้คือห้านเจ้ก็เป็นห้านขายคำห้านแลกเปลี่ยนเนาะและบ่ได้อยู่ในอ่าหมวดที่ให้ให้ปิดห้านว่าซั่นซะ บ่ได้อยู่ในอ่าหมวดจำกัดว่าให้ปิดอ่าดังนั้นเฮายังเปิดแต่แต่นี่เฮามาไล่ให้เบิ่งว่าเซโนเฮาห้างห้านอื่นๆทั่วไปก็ยังคงเปิดเป็นปกติเนาะแล้วก็ยังคึกคักคึกคัก <laughs> ฮ้องเพลงอยู่จังได บ้านผมคึกคักคึกคัก มีคนเลาะยุบยับยุบยับ <coughs> คือตอนนี้เนาะ
และอ่านแนวอื่นปี
และและยังปิด คือสำหรับเจเองมื้อนี้ก็อ่าถ้าคำสั่งค่ะก็ถ้าฟังอยู่เนาะคันสมมุติว่าทางทางคันเทิงแจ้งว่าทางเมืองอุทุมพรเฮานี่ให้ปิดเนาะเกี่ยวแก่กับห้านคำบ่ห้านอันแลกเปลี่ยนบ่เฮาก็สิปิดเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันเห็นแจ้งการเทื่อดังนั้นเจ๊ก็ยังคงเปิดห้านเป็นปกติเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากมาอ่าซื้อซื้อคำบ่หรือว่ามาแลกเปลี่ยนเงินนั่นนี่ก็รบกวนปฏิบัติตามอ่า ข้อห้ามต่างๆหรือว่าตามระเบียบของห้านเฮาเนาะก็คือมีการคัดกรองมีการอ่าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าห้านล้างมือก่อนเราจึงสามารถเข้าห้านเฮาได้ก็อย่าว่าซั่นว่าซี่เนาะช่วงนี้มันช่วงอันตรายก็จะต้องอ่าเข้มงวดกันหน่อยนึงและก็สำหรับผู้ใดที่ไปมาบ่นั้นบ่นี้ไปอ่าซื้อของอยู่ของกินกันแล้วมันระวังกันแน่ก็คือแบบ <coughs> บ้านเฮายังถือเบาเนาะนี่ ผ้าอัดปากบ่ใส่สำหรับเจ้นี่ใส่เด้อผ้าอัดปากแต่ว่าตอนนี้อยู่ในรถเจ้าของเลยบ่ได้ใส่ นี่เนาะตามตามบ้านนี่ส่วนหลายคนก็บ่ค่อยเอาใจใส่แล้วก็ยังคงเปิดหน้าเปิดตา กันอยู่กันไปกันมาก็ยังคงอัน เปิดเปิดหน้านะค่ะสิเว้ารวมแล้วแล้วก็บ่บ่บ่เข้มงวดบ่เอาใจใส่บ่ใส่ผ้าอัดปากสำหรับเจ้แม่นใส่เด้อผ้าอัดปากแม่นใส่จ้า แต่ว่าตอนนี้อยู่ในรถแล้วก็เลยบ่ได้ใส่อยู่ในรถเจ้าของก็เออเฮามีแต่เฮามันบ่มีคนอื่นมีแต่เฮากับลูกก็เลยบ่ได้ใส่
โอ๊ย
อ่ายังถ่าคำสั่งเนาะสำหรับอ่าเมืองอุทุมพรเฮายังถ่าคำสั่งอยู่เด้อบ่แม่นว่าขัดขืนหรือว่าฝ่าฝืนนั่นนี่ได้แต่แต่ว่าเจ้าของน่ะออกมาซื้อของกินออกมาก็แต่ละมื้อเจ๊ก็สิแบบมาเฮือน อ่า มาห้านเมื่อเฮือนมาห้านเมื่อเฮือนอยู่สองอย่างบ่ไปใส่และอยากไปซื้อของกินได้สะส่วนแล้วก็สิใส่เด็กน้อยไปเมื่อกี้นี่ก็ไปแวะซื้อของกินแล้วก็มาห้าน แวะซื้อของกินแล้วก็มาห้านอย่างเดียวก็คือ ชีวิตเจ้หมุนเวียนกันอยู่คือห้านเฮือนห้านเฮือนแต่ละมื้อบ่ไปใส่เนาะบ่ได้ไปตลาดกลางคืนบ่ได้ไปเลาะนั่นเลาะนี่แล้วก็บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปกินเหล้าซุ่มแซวบ่มีการพบปะสังสรรค์กับผู้ใดทั้งสิ้นและก็ขอบอกไว้เลยว่าเฮา อ่าปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางขั้นเทิงหรือว่าภาครัฐวางออกแล้วก็ ทุกๆคำแนะนำเฮาก็ปฏิบัติและห้านเฮาก็ปฏิบัติอย่างเข้มงวดเนาะเกี่ยวแก่กับคนที่จะเข้าห้านเฮาเฮาก็ต้องได้พ่นยาฆ่าเชื้อซะก่อนเฮาก็สิมียาฆ่าเชื้อพ่นก่อนเข้ามีคนเปิดประตูให้เนาะเพื่อแบบบ่ให้เขาจับย่วงประตูและก็คนที่เข้าไปอยู่ในห้านทุกคนต้องใส่ผ้าอัดปากบ่ใส่ผ้าอัดปาก ขออนุญาตบ่รับลูกค้าที่บ่ได้ใส่ผ้าอัดปากเด้อแจ้งก่อนตอนนี้แจ้งแจ้งไว้จังซั่นเนาะนี่ฮอดหน้าตลาดเลยจ้า หน้าตลาดเซโนเนาะก็ยังคึกคักเป็นปกติเนาะ อ่านี่เป็นหน้าตลาดเซโนจ้าหน้าตลาดเซโนเจกำลังสิฮอดห้าน นี่เนาะเห็นบ่ เขาบ่ใส่ผ้าปิดปากแต่คือว่าแหละผ้าปิดปากราคาแพงบางคนเขาก็บ่มีเงินซื้อก็บ่ติเขาจังซี่นะ แต่ว่าบางคนเนาะก็สมเสยอย่าบ่มีเงินซื้อก็ยังซื้ออันยังอุตส่าห์เอาเอาตัวที่เป็นผ้าแพรมาใส่อย่างหน่อยก็กันฝุ่นกันหยังกัน อ่าโควิดบ่ได้ก็กันได้ระดับหนึ่งก็สิเว้าแล้วก็ได้น้อยหนึ่งก็ยังดีอันนี้สำหรับฮันเจก็ยังเปิดเป็นปกติเนาะ นี่จ้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บทอดห่านแล้วจ้า ขอจอดรถแป๊บหนึ่งเนาะขอจอดรถแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ จอดกันมาหนึ่ง น้องเองแต่ก่อนอยู่แขวงสวรรค์ อะไรสิ
จับประตู
จับประตูเขายังบ่มีสร้างข่อยบอกเขาแล้ว
ยังบ่มีช่างโอ้ย
แม่นบ่มีสร้างมาจับประตูมีแล้วแต่บ่มีสร้างเจ้าจับเองเลยไปเจ้าจับเลยไปจับเองเลย
เอ้ย โอ้ย
เสร็จในไดซ่า
หา หาช่างหาช่างใหม่บ่มีบ่ช่างกัน
หาแล้วมันบ่มีมันบ่มี
อยู่สวรรค์นะหาช่างคอยหลายมันอยู่นี่บ่มี
เออเจ้าก็โทรบอกสั่งเจ้าสวรรค์ออกมา
โอ้ยน้อยหนึ่งอยู่นี่มาสวรรค์
น่าเสียเขาเฮ็ดได้ไรซ่ามันบ่มีโอ้ย
โอ้ตายแล้วนี่มันบ่บ่บ่แล้วจักเทื่อโอ้ย
เจนางเป็นทองไทยหับซื้อบ่หับซื้อจ้าหับซื้อเฮาก็สิมีเลทซื้อเด้อสำหรับคำไทยเจ้านายลงมาได้แล้วเจ้านายบ่มีเกิบใส่ว่ะมื้อนี้ แป๊บเด้อแป๊บเด้อ แป๊บเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บ มีคนเปิดประตู มียาฆ่าเชื้อเด้อยาฆ่าเชื้อเฮาฉีดตลอดฉีดตลอดอะยัง
ลงไปได้เลยครับ
ไปบ่ได้บ่มีเกิบเฮ็ดได้ได้บาดนี่เกิบบ่มีเกิบไปไส
เกือบลืม
ฮะ
เกือบลืมอยู่บ้าน
แล้วเป็นหยังคือลืมไปได้บ่มีเกิบแต่ว่าเอาไปเข้าห้านอึบเอ้ยไปไปไปแต่ว่าตลาดเซโนก็ปิดไปส่วนหนึ่งเนาะปิดปิดไหนปิดหมดเนาะปิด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 ไปหลายสมควรเลยสำหรับห้างที่ถูกจำกัดสำหรับห้างที่ถูกจำกัดก็ก็ปิดเนาะแต่ว่าคือห้างเฮายังบ่ได้อยู่ในข้อบังคับเฮาก็ยังเปิดเป็นปกติแต่ใครมีคำสั่งเฮาก็จะปิดเนาะใครมีคำสั่งเฮาก็ปิดเฮาก็ปฏิบัติตามระเบียบเด้ออันนี้ก็แจ้งไว้สำหรับผู้ใดนะสำหรับผู้ใดนะไปนั่นมานี่ก็อยากให้เคร่งครัดตืมแน่เกี่ยวแก่กับคำสั่งก็ฟังกันไว้แน่คันบ่ย้านอีหยังก็ย้าน คันบ่ย้านอีหยังก็ให้ย้านอยู่อย่างหนึ่งคือยันตายสู้เข้าใจบ่วิบวับวิบวับอืมเอามาป้อนข้าวน้องสู่สิบโมงแล้วมื้อนี้คนคือเบิ่งกูหลายแท้วะบ่สู้บ่มีเวียกบ่นอนอยู่บ้านแล้วก็เบิ่งเนาะอันนะดิกไปซื้อแต่เลี้ยงเกดป้อนข้าวน้องอยู่บ้านแม่นบ่อยู่บ้านแล้วก็บ่มีเวียกเนาะเวลาเจไลฟ์สดก็เบิ่งหลายๆขอบใจหลายๆสำหรับติดการติดตามกันเจ้านายไปกินข้าว
โดย
อืมนั่งประจำการเนาะคำสองบาทนี่เท่าใดเจนางสองบาทก็เอาสาวพันอ่าสี่ร้อยห้าสิบมาคูณสองเด้อและตอนนี้เลทเงินนี่ของเฮาซื้อข้าวอยู่ที่สองเก้าหกจุดห้าเนาะเงินบาทเด้อซื้อข้าวอยู่ที่สองเก้าหกจุดห้าขายออกสองเก้าแปดจ้าผู้ใดอยากแลกเปลี่ยนทางออนไลน์ยินดีแต่ว่าทางอ่าเงินสดมาที่ห้านคำพอใจและปฏิบัติตามกฎระเบียบของเฮาด้วยหนึ่งต้องใส่ผ้าอัดปากเนาะสองกะล้างมือพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าห้านเฮาเฮาก็สิขายให้เฮาก็สิทำการค้าการขายให้สำหรับผู้ใดที่อ่าบ่ได้บ่ได้ปฏิบัติเฮาก็ขออนุญาตบ่บ่บ่ค้าขายนำเด้อบอกไว้ก่อนบ่มีเวียกบ่มีเวียกงานเขาปิดแมนบ่มีเวียกมีงานเขาปิดบ่เคยเบิ่งแต่มื้อนี้อยากเบิ่งขอบใจหลายๆจ้าเอาอยากเบิ่งก็เบิ่งกันไปคำบาทเท่าใดเจ้มื้อนี้คำบาทละ สองหมื่น กับ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทเนาะสำหรับราคาตอนเช้าตอนสิบโมงปลายจะหน่อยเนาะสิบโมงปลายห้าสิบโมงครึ่งก็สิมีการอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งเนาะเกี่ยวแก่กับราคาคำและอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าชุมเจ้าต้องเข้าใจว่าในมื้อวันจันทร์ราคาคำกับอัตราแลกเปลี่ยนสิมาอยู่ประมาณสิบโมงเฮาก็สิมีการอัปเดตกันเนาะใหม่ เพราะว่าแต่ละมื้อราคาคำมันก็จะบ่อยู่บนเก่าหลายคนบอกเอ้ยมื้อเนี่ยคำบาทเท่าไหร่คำบาทหนึ่งหันเซาสี่พันกับห้าสิบบาทเออมื้ออื่นมื้อฮื้ออาทิตย์หน้าเด้อสิไปซื้ออีดอกมึงถามราคามื้อนี้คือมึงได้ราคามื้อนี้ไอ้ที่กูตอบมึงอะคือราคามื้อนี้คันมึงสิมาซื้อมื้ออื่นอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามึงจะแชทมาถามใหม่โทรมาถามใหม่หรือมาเบิ่งอยู่ในหน้าห้านบ่แม่นว่าในนั้นบ่แม่นบ่แม่นจังซั่นจังซี่คืออยากให้เข้าใจว่าราคาคำและอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละมื้อมันบ่ได้คือเก่าบางคนแชทมาเอื้อยมื้อนี้หัน rate อัตราแลกเปลี่ยนนะเท่าไหร่อัตราแลกเปลี่ยนมื้อนี้หันสองเก้าหกจุดห้าเด้อเอออาทิตย์หน้าเด้อเอ้ยสิไปเปลี่ยนอาทิตย์หน้ามึงจะแชทมาถามใหม่เด้อเอาเป็นว่ามื้อใดมึงสิมาเนี่ยมึงจะแชทมาคันมื้อใดมึงยังบ่ทันมามึงมึงอย่าพาแชทมาเด้ออ่าเจนางแหวนทองคำนิ้วในเจนางหันราคาเท่าไหร่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ บาทจ้ะน้ำหนักสองสลึงเด้อฟรีไซส์ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้สามารถเอาเขาเอาออกได้สอง หนึ่งหมื่นสองพันกับห้าสิบบาทเนาะตัวอยู่ในนี่ซี่เป็นอ่าแหวนตะปูเนาะหัวตะปูทองขึ้นขึ้นอยู่มื้อนี้ยังไม่ได้ปรับราคาใหม่คือซื้อซื้อตอนนี้สิได้อยู่ราคา สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทแต่ว่าหลังจากนี้กะเฮาก็จะมีการปรับราคาตอนที่ราคามาเฮาก็จะแจ้งราคาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะอ่าเสียงเว้าคือน้องสาวเนาะเอาจังหวะนี้แล้วคืออยู่บ่ข่อยคือว่าบ่ได้คือเจ้าว่าคือก็คือแล้วแต่ผู้ที่ฟังเนาะแล้วแต่หูไผหูมันทองไทยสองสลึงประมาณเท่าไรเจนางอ้าวทองไทยสองสลึงก็ไปถามอยู่ไทยน้องเพราะว่าเอ้ยขายทองลาวเอ้ยบ่ได้ขายทองไทยเนาะน้องเด้อแม่นความเอ้ยนางว่าขอบใจจ้าเอาเป็นว่ามื้อนี้นี่นะสำหรับผู้ใดอ่าสำหรับนครไกรสอนนี่ประกาศเลยเนาะเกี่ยวแก่กับห้านคำห้านขายเครื่องย่อยห้านขายเครื่องต่างๆแม่นให้ปิดเกี่ยวแก่กับนครไกรสอนแต่สำหรับเมืองอุทุมพรเฮาบ่ได้อยู่ในโค้งเขตนครไกรเอ่อบ่ได้อยู่อยู่ในโค้งเอ่อบ่ได้อยู่ในเมืองไกรสอนบ่ได้อยู่ในนครไกรสอนดังนั้นของเฮายังบ่ได้มีคำสั่งปิดเฮายังเปิดห้านคำปกติแต่ถ้ามีคำสั่งลงมายามใดเฮาก็คงจะปิดทำการแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสามารถมามาใส่มาใส่บริการห้านเฮาได้บ่สิเป็นการซื้อเงินขายคำบ่ต่างๆก็สามารถมาได้แต่ให้อยู่ในระเบียบหรือว่าอยู่ในข้อกำหนดของห้านเฮานั่นก็คือว่าก่อนเข้าห้านจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนใส่ผ้าปิดปากคันผู้ใดที่บ่ได้ใส่ผ้าปิดปากขออนุญาตบ่รับแขกเนาะมื้อนี้เด้อว่าซั่นซะ <coughs> รับสร้างเฮ็ดเฮือนบ่เจ้เฮ็ดได้หมดปูนไม้ได้หมดบ่เจ้าบ่ได้หับเจ้าเฮ็ดเฮือนได้ล่ะบ่แม่นขายขนมรับสร้างเฮ็ดเฮือนบ่ได้หับเด้อน้องเด้ออ่าอย่าด่าเป็นอย่าด่าเป็นหลายเด้อเจ้าอันผู้บ่าวข่อยบ่จักว่าจะเอาหูข้างใดให้เจ้าฟัง ข่อยบ่จักว่าจะเอาหูฟังบ่หรือจะเอาหัวคุยเจ้าฟังหรือจะเอาหำสองหน่วยอันน้อยนิดของเจ้าน่ะฟังข่อยก็บ่ฮู้เนาะตั้งแต่ข่อยเว้ามานี่ได้เกือบประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้วข่อยยังบ่ได้มีคำด่าจักคำผู้บ่าวจะต้องแยกแยะให้ออกคำด่ากับคำเว้าทั่วไปคำแจกแจงคำบอกคันคำด่านะผู้บ่าวข่อยสิสาธิตให้เจ้าฟังหน่อยๆสั้นๆเนาะคือสมมุติคำด่าก็คือบักห่ามึงบักไตหลอดบักคุกขี่บักสดตีนบักสัตว์หมาบักญาติหมามาเกิดบักชิงมาเกิดหรือว่าบักเขี้ยสัตว์ เหล่านี้คือคำด่าผู้บ่าวนอกเหนือจากนั้นข่อยเว้าปกติข่อยแนะนำปกติข่อยก็คงจะบอกกล่าวลูกค้าบอกเออนั่นนี่ควรจะปฏิบัติแบบใดจังสั้นจังซี่ในมือนั้นมือนี้อันนี้คือคำเว้าคำบอกคำกล่าวข่อยบ่ได้ด่าผู้บ่าวข่อยบ่จักว่าเจ้าเอาหูข้างใดเจ้าฟัง แนะนำเด้อผู้บ่าวเวลาฟังจะต้องใส่สมองนำใส่ความคิดพิจารณาคำด่าก็คือคำด่าผู้บ่าวคันว่าข่อยด่าว่ามาสิแม่มึงอันนี้คือคำด่าผู้บ่าวเด้อโคตรแม่มึงอันนี้คือคำด่าผู้บ่าวอันนี้ข่อยเว้าธรรมดาข่อยบ่ได้ด่าผู้บ่าวเอ้ยเวลาเจ้าฟังจะตั้งใจนะแม่ คันว่าเจ้ายังบ่ได้กินยามื้อนี้ก็ให้เจ้าไปกินสาเจ้าไปกินยาก่อนกินยาให้มันถือให้มันครบตามที่หมอวางออกโรคประสาทเจ้าจึงบ่เกิดหรือว่าเจ้าย่านโควิดหลายสมองเจ้าจึงฟั่นเฟือนบ่หรือแนวใดขอยก็บ่ฮู้ขออนุญาตนะผู้บ่าวเนาะเมื่อกี้นี่ขอยบ่ได้ด่าเจ้าเด้อมันเป็นเพียงแค่คำสาธิตให้เจ้าฟังเท่านั้นว่านั่นคือคำด่าส่วนคำด่าแท้ๆมื้อนี้ข่อยบ่ได้ด่าไผแล้วข่อยก็บ่ได้เว้าใส่ไผหมดข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอีหยัง ใส่เจ้าอีกและข่อยก็บ่ได้ไปย่องหัวพ่อหัวแม่เจ้าอยู่ข่อยบ่ได้ไปขี่ใส่หัวผู้ใด ข่อยก็อยู่ของข่อยอยู่ก็อยู่เฮือนข่อยเนาะข้าวก็กินข้าวข่อย ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดพี่สังให้ไผ ข่อยบ่ได้ไปด่าผู้ใดข่อยบ่ได้ไปด่าแรงงานจับกลับจากประเทศไทยข่อยก็บ่ได้ด่าเจ้าหน้าที่รัฐข่อยก็บ่ได้ด่าคนทั่วไปข่อยก็บ่ได้ด่าข่อยบ่ได้ด่าไผเบิดข่อยก็อยู่ของข่อยสวยๆข่อยก็อยู่ของข่อยสวยๆของข่อยอยู่บ้านข่อยนะแล้วข่อยก็บ่ได้ด่าเจ้าอีกโคตรพ่อโคตรแม่เจ้าข่อยก็บ่เคยไปซูนข่อยบ่ได้เคยว่าว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงชั่วสัตว์หมาส้นตีนข่อยบ่เคยเว้าใส่เจ้าผู้บ่าว บ่เคยได้เว้าแล้วข่อยก็บ่ฮู้จักกันกับเจ้าอีกเนาะเออข่อยก็บ่เคยฮู้จักกันกับเจ้าอีกข่อยข่อยกับเจ้าน่ะบ่ฮู้จักกันแล้วข่อยก็บ่ได้มีเหตุผลหยังต้องไปด่าเจ้าเออให้เจ้าตั้งใจแม่ผู้บ่าวเวลาเจ้าสิคิดหยังสิคอมเมนต์หยังสิเว้าหยังให้เจ้าให้เจ้านี่คิดซะก่อนแล้วเจ้าจังคอมเมนต์เนาะให้เจ้าจังคอมเมนต์คอมเมนต์นี่นะมันก็มีผลดีและผลเสียได้คอมเมนต์คอมเมนต์ดีมันก็เป็นตาฟัง ความเว้าก็คือกันเฮาไลฟ์สดนี่ก็คือกันอ่าโพสต์วิดีโอนี่ก็คือกันมันก็มีจุดดีและจุดเสียโพสต์ดีก็มีสีแก่ตัวโพสต์ชั่วก็พาตัวหม่นหมองคือเขาเว้าหาเลยเนาะดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำสูงต่ำก็อยู่ที่ทำโตเจ้าก็คือกันเวลาสิคอมเมนต์เว้าสิข่อยว่าข่อยด่าเจ้าต้องฟังก่อนว่าเจ้าได้ยินคำข่อยด่าจักคำตั้งแต่ข่อยขี่รถตั้งแต่ออกมาจากห้านอันขายเฟอแล้วจนมาฮอดห้านข่อยข่อยบ่ได้ไปด่าผู้ใดข่อยบ่ได้เว้าใส่ไผเนาะคือเห็นกันตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วสำหรับคนที่ด่าโดยที่ไร้ขอบเขตบ่มี เขาเอิ้นว่าบ่มีหัวขึดในการด่าบ่แยกแยะในการด่าด่านี่นะบ่แม่นสิเจ้าอยากด่าข่อยด่าข่อยอยากด่าเจ้าด่าในกฎหมายมันก็มีว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไปด่าคนอื่นเนาะไปด่าคนอื่นนี่นะลงโลกโซซอกโซเชียลหรือว่าโพสต์อิหยังยังแบบนี้นะผิดได้ผู้บ่าวมีความผิดทางกฎหมายใดผิดใดมีโทษปรับใหม่ใดห้าแสนหา ห้าแสนหาสองล้านกีบแล้วยังมีจำคุกอีกได้ผู้บ่าวเออสามเดือนหาหนึ่งปีนั่นนี่ก็ไปอ่านตามกฎหมายเด้อข่อยก็จื้อแน่บ่จื้อแน่ก็เว้าไปแต่อยากให้หมดเจ้าขึ้นก่อนมีกฎหมายข้อนี้ออกมานั่นข่อยก็บาบาบาพ่อข่อยแล้วแต่ว่าข่อยบ่ได้ด่าข่อยก็ด่าไปแบบมั่วๆของข่อยแหละเสียเส้นตามเพลงข่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้ข่อยก็ฮู้แล้วกฎหมายมันมีข่อยบ่ได้ด่าซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มหกซุ่มเจ็ดซุ่มแปด และบางคนที่ด่าคือตัวอย่างเส้นนางสาวคนหนึ่งที่ลาวออกมาด่าแรงงานลาวจวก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 โคตรพ่อโคตรแม่เผาผีเผาสางกินเบียร์อันข้างตลอนู่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นี่ตายพักพ่อพักแม่จักสันจักสี่บ่ได้เหลือเนาะพี่น้องเนาะถือจับถือจ้วงถือ ถือถล่มไปตามๆกันนั่นคือผลพวงของการใส่คำด่าโดยที่บ่มีขอบเขตนั่นคือผลพวงของการใส่คำด่าโดยที่บ่จักกาละเทศะเมารวมในการด่าด่าไล่ซึ่งเหตุผล เกินเขตเกินผลเกินเนาะโคตรพ่อโคตรแม่บ่ได้ยังนรกจกมุกใหม่นั่นนี่โอ้ยสาบแซงบ่ได้เรือ เขาก็ได้ตอบโต้กลับมานักหน่วงสมควรเนาะกับตักหั่นแหละไปคันสิเว้ารวมแล้วเล่าก็สิประมาณว่าบ่คิดว่าคำด่าเหล่านั้นสิไปส่งผลกระทบต่อคนเป็นแสนเจ้าต้องเข้าใจไดมันเป็นมันอ่ามันบอบบางได ถามว่า ถามว่าข่อยมีบ่พี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยมีข่อยก็มีคือกันบางทีลูกหลานเล่นหลอดเนาะข่อยก็มีคือกันคนฮู้จักข่อยก็หลายข่อยเข้าใจในจุดที่แบบว่าเป็นหยังจังจะต้องไปเฮ็ดเวียกฮอดฮอดประเทศไทยเป็นหยังจังไปแต่ในเมื่อ เฮาถูกเฮาต้องสู้เฮาต้องไป ไปหาเงินเพื่ออยากส่งให้ครอบครัว ไปนี่แล้วเพื่อหยังเพื่อกับเพื่อครอบเพื่อครัวเพื่อปากเพื่อท้องของคนในเฮือนเฮา ค่อยเข้าใจใจจุดที่เขาไป แล้วจุดที่เขามาได้สะเป็นย้อนหยังเอาห่างห้านต่างๆมันปิดโฮงจักโฮงงานอีหยังเขาก็ปิดมันบ่มีคนยากนี่แล้วก็ย้อนถูกย้อนยากนี่ก็อยากกลับมากลับมาแผ่นดินเจ้าของแผ่นดินลาวก็เป็นลูกหลานของคนลาวนำกันก็อยากกลับมากลับมาเนาะทางภาครัฐทางอำนาจการปกครองทางขั้นเทิงเพิ่นก็อ้าแขนหับเอาเพียงแต่ให้ปฏิบัติตามระเบียบที่เพิ่นวางออกย้อนหยังย้อนเป็นอยากจำกัดเสื้อบ่อยากให้มีการแพร่ลามหยังนั่นนี่เพิ่นก็มีระเบียบเพิ่นก็อธิบายชัดเจนว่าข้อห้ามนี่เป็นหยังจังห้ามดังนั้นก็ต้องฟังสำหรับผู้ที่บ่ฟังเด้มีไผ ท้าวกอนางขอบอเพิ่นก็ได้ศึกษาอบรมแล้วมันก็เป็นเวียกของเพิ่นมันบ่ได้แม่นเวียกของเฮาที่จะต้องออกมาด่าบุคคลเหล่านั้นอย่างมากเฮากะติได้น้อยหนึ่งว่าเออน้องเอ้ยเจ้าควรฟังเพิ่นบ่เจ้าก็ฟังแน่ขันเทิงเพิ่นบอกให้เจ้ากักโตเก็บโตเจ้าก็ควรจะกักเจ้าแม่สิออกมาเว้าจังซั่นจังซี่ปล่อยด่ามันบ่เฮาก็เว้ากันไปตามนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องมาด่า ด่า บาดนั่นแหละเป็นแนวใดมันส่งผลกระทบถึงจิตใจของหลายคนผู้ที่เขากลับจากประเทศไทยมาก็ย้อนทุกข์ย้อนยากย้อนบ่มีเวียกย้อนทุกข์ย้อนยากจากไปแล้วบ่มีคนจ้างคนหยังย้อนโรงจักรโรงงานปิดเขาก็กลับมากลับมาก็กลับมาบ้านเมืองเจ้าของนั่นนี่แต่ว่าคนที่ไปด่านี่ถามข่อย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 บอกเลยได้ถึงบุคคลเหล่านั้น จะเถียงเจ้าหน้าที่ถึงบุคคลสองคนคือคือเท่ากอนางขอนั่นถึงเขาจะเถียงเจ้าหน้าที่ถึงเขาจะอ่าโต้ตอบหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์นั่นนี่ ก็ตามเจ้าเองก็บ่มีสิทธิ์ไปด่าเขาอยู่ดีย้อนหยังย้อนว่ามันบ่แม่นเวียกของเจ้า คือทางขันเทิงเพิ่นมีอยู่แล้วคนที่ไปบอกไปสอนเขาคนที่ไปอธิบายให้เขาฟังคนที่ไปอ่าเขาเอิ้นว่า อบรมคนที่ไปแบบเขาเอิ้นว่าปรับทัศนคติของเขาเหล่านั้นให้เขาเข้าใจว่านี่คือหยังเหตุผลหยังจึงต้องการกักโตมันมีอยู่แล้วคนที่จะต้องไปบอกเจ้าบ่จำเป็นต้องออกมาด่าวาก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 มันบ่จำเป็นเพราะว่าหยังเพราะมันจะสร้างความมันจะสร้างความขัดแย้งระหว่างปวงชนลาวนำกันเจ้าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลาวอยู่ลาวเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลาวกลับจากต่างประเทศมาพอเจ้าด่าเขาเขาก็ต้องมีอารมณ์พอเขามีอารมณ์เขาก็ต้องด่าเจ้าเจ้าด่าเขาเขาด่าเจ้ามันก็ด่าซึ่งกันและกันแล้วมันก็สั่งกันมันก็สั่งกันน้องเนาะดังนั้นแล้วนั่นแหละคอยจังว่าว่าแล้วบัดนี้เขาถามเจ้ว่าเจ้าเจ้าคือบอกมาเว้าใส่เราแน่เจ้าก็ออกมาด่าเราแน่เราด่าคนเรานั่นนี่บักละลายสิ ข่อยก็ยังบอกละเด้มันบ่แม่นหน้าที่แต่มันก็บ่ได้จำเป็นและมันมันก็มีคนและบทลงโทษที่เราได้หับเราก็ได้หับเพียงพอแล้วคนที่เขาด่าเรามันก็หลายพอแล้วเฮาสิไปซ้ำเติมคนที่ล้มแล้วนี่นะมันก็แห้งนักไปตืมดังนั้นแล้วสำหรับข่อยข่อยขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง อ่าไอ้น้อง เจ้าหน้าที่รัฐขันเทิงภาคส่วนต่างๆที่กำลังปฏิบัติเวียกงานอยู่เป็นกำลังใจให้แรงงานลาวที่กลับจากไทยที่กำลังกักโตอยู่เป็นแรงเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนทุกคนที่กำลังเอ่อเอาใจใส่ในการเขาเอิ้นว่า ฟังคำ อ่าสั่งและก็ปฏิบัติที่จริงแล้วบ้านเฮานี่ข้อดีเฮามีอย่างใดดีบ้านเฮานี่ คือประเทศประเทศลาวเฮานี่สำหรับข่อยข่อยบอกเลยว่าข้อดีของเฮานี่มีหลายกว่าต่างประเทศหลายที่สุด เจ้าสังเกตโลดสมมุติเนาะคือตอนนี้นี่เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำที่สุดย้อนโควิด คือคนที่เฮ็ดอสังหาริมทรัพย์บ่สามารถขายได้ไผสิมีเงินยามนี้ไปซื้อเฮือนซื้อซานซื้อดินซื้อดอนมันบ่มีอยู่แล้ว พวกใดเล่นหุ้นเป็นแนวใด เนาะหุ้นก็ตก เงินก็ตก อ่าพวกหุ้นอสังหาอย่างนั้นนี่ก็ตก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 เบิดอันนี้คืออยู่ต่างประเทศ แล้วอยู่บ้านเฮาเป็นไหน ชิวๆสบายๆข้าวนำซ้ำปลาข่อยก็มีกิน อยู่ในประเทศลาวทรัพย์ในดินสินในน้ำบ่ได้อึดข้าวอันอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้ว ของกินบ่อึดบ่อยากบ่ต้องไปญาดกันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อหมี่ซื้อปลากระป๋องอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าเห็นบ่คืออยู่ต่างประเทศ เขาบ่เขาบ่ได้คือบ้านเฮาไดเพราะว่าเขาบ่ได้แม่นประเทศอ่าเขาเอิ้นว่า ลูกให้ลูกให้ลูกชาวไร่ชาวนาคือเฮาคือเฮานี่ลูกชาวไร่ชาวนาสบายบ่มีก็ขุดกระปูกินขุดแย่อัน <laughs> ขุดกระป้อมซับหน่อไม้กินแล้วก็แล้วบ่ต้องไป ญาติกันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตคือเขา เขาญาติกันกักตุนสินค้าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นแล้วก็เป็นตาอีต้นเขาได้ประเทศที่เขาอ่าเป็นเป็นประเทศที่เจริญอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้แม่นว่าสิได้มาหับสิทธิ์ว่าเจ้าอยากเฮ็ดอีหยังนั่นนี่อยู่เฮือนเจ้าจะสามารถเฮ็ดได้หยังได้มันบ่คือประเทศเฮาประเทศเฮาปลาเฮามีหนองหนองปลาหนองปลาเฮามีปลานาเฮามีข้าวหน่อไม้หน่อมันเฮามีบกอึดและกาพวกเขาเอิ้นหยังแมงหมอกแมงไหม้เฮาก็จับกินได้เขาบ่ได้จับกินคือเฮาได้เออกระกระปอกกระปอมเขากินเป็นบ่อ้าวเอาแท้แหละจิหลอกจิหล่อมีบ่แมงขอกแมงแคงเขากินเป็นคือเฮาบ่เขากินได้หมดไข่มดแดงแมงแคงกระปอม <laughs> ยองยองแย่แย่ฟาดเรียบเนาะเป็นเหตุผลที่บ้านเฮาเทิงหุ้นที่โต๊ะบ้านเฮาก็บ่ได้ วอรี่หากินหยังอยู่ไสก็ได้สำบายเนาะผักกระปลูกกินเองหลังบ้านมีบ่อึดเนาะ บ่ได้ยากเออมีขาดแน่กะส่วนหนึ่งแต่มันก็บ่ได้ส่งผลกระทบอิหยังหลวงหลายไผมากว่ากระดอกกระเดียแต่ว่าอยู่ต่างประเทศนี่บอกเลยว่าสั่งปิดแบบนี้นี่โกยพี่น้องเอ๋ยทุกข์ได้เออไปไสก็บ่ได้อย่าไปซื้อก็แล่นออกไปซื้อแล้วก็แล่นเข้ามากินอีหยังได้เจ้าก็ฮู้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีขายเอามาบัดนี้เขามีแต่เฮ็ดเวียกเขาเฮียนเขาเขาบ่ได้สู้เฮ็ดของกินเองเขาก็เฮ็ดของกินบ่ได้คือบ้านเฮาบ้านเฮามีหยังแจ่วก็สารพัดแจ่วแจ่วปลาแดกแจ่วบองแจ่วหัวโลนแจ่วมะกอกแจ่วมะเล่นแจ่วโอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่แจ่วแจ่วหยังก็กินได้หมดลาวเฮานั่นมีแต่แจ่วกับข้าวเหนียวนี่ รอดบอกโลดบ่มีตายเนาะเออน้ำก็บ่มีน้ำเขานี่บ่มีน้ำนี่เด้อ เขาหั่นบ่มีน้ำ เขายากไรเฮานี่บ่มีน้ำเฮาก็ต้มกินเออเฮาก็ไปหาน้ำมาเฮาต้มกินเฮาก็กินเฮาก็เคยกินอยู่ แบบนี้น่ะเอาเว้าเว้าง่ายๆซะว่าบ้านเฮานี่ได้เปรียบเขาหลายเพราะหยังเพราะว่าบ้านเฮานี่ อ่าถูกสั่งสอนมาให้ซอยตัวเองกุ้มตัวเองแบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่มาแต่ใดแต่ใดแล้วเฮา สบาย don't worry นะมันหนาสุมันหนาภาษาอังกฤษล้วนๆมันหนาโอเคโอเคอ่ะ บ่มีมาม่าก็หาซื้อยากเพราะเขาบ่ขายเห็นบอกบ่อนอื่นนะมาม่าก็หาซื้อยากเขาบ่ขายบ้านเฮานี่สำบายบ่มีมาม่าก็ข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกบ่ได้สอเนาะโอ้ยบ่ได้อึดเนาะก็ฝากไว้นี่นี่แหละจังว่าอยากฝากไว้ให้ทุกคนนี่นะเฮานี่ในได้กันแนวเป็นคนลาวนำกันให้ฮักแพงกันเอาไว้และก็ต้องสังเกตสังกานำกันและก็จะต้องเบิ่งแยงเอากันบ่แม่นว่ายามนี่เป็นเป็นยามเห็นแก่โตโอ้ยสวยโอกาสขึ้นราคาไข่สวยโอกาสขึ้นราคานั่นขึ้นราคานี่เอาเปรียบคนลาวนำกันถามแท้มีอะนะบ่มีความภูมิใจอ่ะกูได้เงินจากการแบบว่าขายเครื่องขึ้นราคาเอาเปรียบชาวบ้านมีความสุขบ่เอาถามอีหลีอ่ะมีหยังแบ่งปันพ่อแบ่งกับแบ่งพ่อปันกับปันให้ประเทศลาวเฮามันหนาอยู่ให้คนลาวเฮาให้ได้ขึ้นชื่อว่าคนลาวมีน้ำใจและตามเจเห็นหลายๆโพสต์ที่เอาเครื่องไปบริจาคตามศูนย์ต่างๆตามโรงหมอต่างๆบ่ว่าสิเป็นโรงหมอเมืองโรงหมอแขวงหรืออ่าตามศูนย์ต่างๆก็ต้องขอขอบมกขอบใจทุกๆคนหลายๆที่มีน้ำใจให้แก่กันให้แก่คนลาวนำกันถึงข่อยบ่แม่นคนอยู่ในศูนย์นั่นข่อยเห็นข่อยก็ดีใจนำและข่อยก็ขอย่องยอชมเชยและก็ขออวยพรให้ทุกๆคนที่ไปบริจาคในระยะนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้าเฮงๆรวยๆขอจงปลอดจากพยาธิโควิดและก็พยาธิต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนาะเอามาฮอดนี่ก็เดี๋ยวเจ้ขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกก่อนมาฮอดโมงเฮ็ดเวียกแล้วเพราะว่าตั้งแต่ไล่นี่ก็โทรศัพท์เข้ามาแบบบ่ขาดกดวางกดวางอยู่ตลอดสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อขอมกขอบใจหลายๆคันผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี